1 นาทีมีคำตอบกับศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรตุลาการ ประกอบด้วย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 9 คน จากบุคคลดังต่อไปนี้ 1. ผู้พิพากษาในศาลฎีกา ซึ่งได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจำนวน 3 คน 2. ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ซึ่งได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวน 2 คน 3. ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์จำนวน 1 คน 4. ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ หรือรัฐประศาสนศาสตร์จำนวน 1 คน 5. ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 2 คน ศาลรัฐธรรมนูญ